แล้วก็ สรุปใน ค่ำคืนนี้นะครับ กิจกรรมต่อไปที่เราจะได้ทำกันคือกิจกรรมในส่วนของการสรุปในหัวข้อของบรรยายโดยตัวแทนกลุ่มที่ จะได้ออกมาสรุปในค่ำคืนนี้นะครับ คือกลุ่มที่ 2นะครับว่าด้วยหัวข้อที่ 1.1.03 สถานที่ ขออภัยครับ 1.1.04 ชุมชนป่าไม้ภูเขา กลุ่มที่ 2 กลุ่มกรุณาเชิญครับ
น้อมกายวาจาใจกราบพระรัตนตรัยกราบพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะแล้วก็กราบครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นตัวแทนของกลุ่มกรุณานะคะที่ ได้รับมอบหมายในการสรุป การบรรยายของช่วงเช้านะคะเรื่องป่าไม้ภูเขาชุมชนนะคะ พระอาจารย์หลวงพ่อเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องนะคะว่าครูอาจารย์ที่สั่งคือท่านตอนอายุ14สมัยเป็นเณรท่านก็ไปอยู่กับครูบาอาจารย์นะคะเสร็จแล้วครูบาอาจารย์ก็สั่งให้ทำอะไรท่านก็ทำทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นล้างห้องน้ำซักผ้า ทำทุกอย่างนะคะแต่ว่ามีเรื่องเดียวที่ท่านยอมไม่ได้คือเป็นเรื่องที่ให้ท่านนอนเที่ยงคืนแต่ท่านบอกว่าไม่ไหวนะคะสุดท้ายท่านก็เลยคิดว่ามันเหนื่อยมากแล้วท่านอยากจะ หนีละแล้วท่านก็หนีไปจริงๆด้วยแต่ว่าพอหนีไปได้สักครึ่งหนึ่งท่านก็รู้สึกว่า จริงๆที่พระอาจารย์ให้ทำนี่มันเป็นเรื่องเล็กนะ แต่เรื่องที่สำคัญกว่าคือเรื่อง ได้เรียนรู้สมาธิ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าเรื่องทำงานช่วยพระอาจารย์ทั่วๆไปนะคะซึ่งตรงเนี้ยหลวงพ่อเน้นคำว่าพอมีสมาธินะคะ ดังนั้นหลวงพ่อก็เลยกลับไป หลวงพ่อก็เลยเน้นย้ำว่าการตัดสินใจอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญ นะคะแล้วก็ถ้าไม่มีสมาธิ หลวงพ่อท่านตอบว่าหลวงพ่ออาจารย์หลวงพ่อบอกว่าก็คงลำบากนะคะแล้วก็พระอาจารย์หลวงพ่อเปรียบ เรื่องของ การทำสมาธินะคะว่า มันการทำสมาธิเนี่ยเปรียบได้เหมือนกับ ขมาตามเดี๋ยวกันนะคะเวลาทำสมาธิ นะคะควรจะ ทำแบบตรงต่อเวลา หมายความว่าทำเวลาใดก็น่าจะเป็นเวลานั้นยกเว้นยกตัวอย่างเช่นพวกเรามาเรียนตอนเรียนครูสมาธิอะค่ะตอนกี่โมงที่เราเรียนต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ต้องทำตอนนั้น นะคะแล้วทำเหมือนกันทุกๆวันมันจะเกิดผลมากแม้ว่าจะทำแค่30นาทีก็เป็นประโยชน์นะคะแล้วหลวงพ่อก็เลยเปรียบเรื่องอาหารนะคะเวลาอาหารว่าก็ควรจะ กินอาหารให้ตรงต่อเวลา มันถึงจะเกิดประโยชน์เช่นเดียวกันทำสมาธิก็ตรงต่อเวลามันก็จะเกิดประโยชน์นะคะ ดังนั้นถูกการถูกเวลาก็จะเข้าสู่จุดหมายนะคะ คำบริกรรมนะคะ ที่เกิดนะคะแม้จะไม่นิ่งไม่สงบก็ถูกเก็บไปในฐานจิตแล้วหลวงพ่อว่าอย่างนั้นนะคะแล้วพวกเราก็ทำอย่างนั้นจริงๆ แต่ทั้งหมดทั้งปวงหลวงพ่อจะพูดเน้นย้ำเรื่องของตรงต่อเวลาแล้วก็เป็นระบบนะคะ อันเนี้ยที่หลวงพ่อสอนในหลักสูตรครูสมาธิเนี่ยคือถูกต้องถูกเทคนิคถูกหมดทุกอย่างแล้วนะคะและการทำด้วยกัน หมายถึงว่าการทำสมาธิพร้อมกันหลวงพ่อก็ยกตัวอย่างในห้องเรียนที่ท่านกำลังสอนนะคะว่ามีคน400คนประมาณเนี้ยก็คือถ้าทำสมาธิด้วยกัน แล้วก็มีจุดประสงค์เดียวกันก็จะทำให้เกิดพลังจิตที่เป็นเอกภาพมีอานุภาพสูงสุดนะคะ เรื่องของสถานที่ นะคะควรจะทำสมาธิหรือไม่ หลวงพ่อเน้นเรื่องของกาลเทศะ การทำสมาธิต้องมีกาลเทศะจึงจะเป็นผลดีนะคะคือเรียนรู้เรื่องกาลเทศะนี่สำคัญที่สุดแล้วหลวงพ่อก็ พูดในเรื่องของชุมชน ว่า ทำไมเพราะหัวข้อของเราคือป่าไม้ภูเขาชุมชนนะคะเพราะหลวงพ่อก็เลยยกตัวอย่างว่า ในชุมชนเนี่ยทำไมถึงบรรลุ คนบรรลุธรรมได้พระบรรลุธรรมได้ถึง 80,000 คนนะคะ แล้วหลวงพ่อก็เลยเล่าเรื่องของหญิงโสเภณีนะคะที่ชื่อนางสิริมานะคะซึ่งนางสิริมาเนี่ยสวยมาก แต่พอมาฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็เลยเลิกอาชีพคำว่าสวยมากที่นี่หมายความว่า คนที่จะได้นางไปเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเยอะมากประเมินเขาเรียกประมูลกันไปอะค่ะแล้วมันก็เยอะมากราคาที่สูงมากเลยทีนี้พอนางสิริมามา ฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วก็เลิกอาชีพนี้แล้วแล้วก็ทำบุญเก่งนะคะก็นิมนต์พระมาฉันอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยทีนี้ก็มีครั้งหนึ่งที่ มีพระหนุ่มมาฉันแล้วก็หลงรักนะคะนางสิริมา แล้วก็แบบหลงรักมากเลิกไม่ได้อะ ทีนี้พอเลิกไม่ได้ทำไงอะก็หลงแบบอยู่นั่นแหละทีนี้พระพุทธองค์ทราบพระพุทธเจ้าทราบก็เลยบอกว่าเอางี้ ศพโทษค่ะลืมเล่าว่านางสิริมาเนี่ยก็อายุมากแล้วก็เสียชีวิตใช่ไหมคะพอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่างั้นเก็บร่างนี้ไว้ก่อน เพื่อช่วยพระองค์นี้นี่แหละเสร็จแล้วพอเก็บไว้ปุ๊บหลวงพ่อใช้คำว่าอายัดศพเอาไว้นะคะแล้วก็ให้ประมูล ทีนี้หนุ่มๆทั้งหลายไม่มีใครประมูลเลยเพราะว่า ตายแล้วมันก็เน่าใช่ไหมคะมันก็เละอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเอาอันเนี้ยหลวงพ่อก็เน้นเรื่องของจิตที่มุ่งที่เดียวกันเหมือนกันก็คือเป็นเอกภาพก็คือรับไม่ได้ นะคะพระองค์นั้นก็เลยบรรลุธรรมแล้วมากไปกว่านั้นก็คือ 80,000 คนตรงนี้ก็บรรลุธรรมเหมือนกันเพราะว่า ไม่เขาเรียกอะไรนะเกลียดความ เน่าเฟะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันทุกคน ก็เลยบรรลุธรรมไปพร้อมๆกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอกภาพของจิตเนี่ย มันคือการที่คิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพุทธเจ้าโปรดพระมารดาที่ชั้นดาวดึงส์นะคะพระพุทธองค์หลวงพ่อเล่าว่าพระพุทธองค์อ่ะเดิน3 ก้าวก็ถึง พระพุทธองค์เทศโปรด พระมารดาอยู่ที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยท่านเทศทุกวัน3 เดือนนะคะตอนเข้าพรรษาแต่การเทศของ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะเทศในเรื่องของพระอภิธรรมหลวงพ่อบอกว่า 44,000 พระธรรมขันธ์ แต่ทั้งหมดทั้งปวงใน 44,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยก็คือมีสมถะกับวิปัสสนานั่นเองซึ่งหลวงพ่อเปรียบเทียบว่าคน พระส่วนใหญ่ก็จะเน้นสวดพระอภิธรรมเน้นเรียนปริยัติเน้นเรียนพระอภิธรรม นะคะเพราะเห็นว่ามันเป็นของสูงอะไรประมาณนี้แต่จริงๆหลวงพ่อบอกว่ามันก็คือสมถะกับวิปัสสนานั่นแหละนะคะทีนี้พอออกพรรษาปุ๊บพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมา พระอินทร์ก็เลยทำบันไดทองเงินหน้าให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงบันไดทองลงมาจึงเกิดเรื่องของตักบาตรเทโวนะคะ โอเคแล้วก็มีส่วนในเรื่องของตอบคำถามศิษย์ นะคะเรื่องเดินจงกรมปกติ คนนั้นนะเขาบอกว่าเขา ชอบคิดถึงเท้าซ้ายเท้าขวา พระอาจารย์หลวงพ่อก็เลยตอบบอกว่า จริงๆแล้วการเดินจงกรม ความเป็นปกติก็คือนึกถึง พุทธการนึกพุทโธเนี่ยมันอยู่ที่หน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะไปนึกถึงเท้าได้หรอกโดยถ้าเป็นปกตินะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครนึกถึงเท้าอยู่จงรู้เถอะว่าไม่ปกตินะคะ แล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อเน้นย้ำเลยคือเรื่องจุดดำนะคะ หลวงพ่อบอกว่าจุดดำก็คือมารชนิดหนึ่ง ซึ่งมันก็คือกิเลสมารหรือขันธมารนั่นเองจุดดำเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าไว้จะคุยในอนาคตนะคะ มีคนนึงถามหลวงพ่อเรื่องนั่งสมาธิแล้วจิตออกไปท่องเที่ยว แล้วหลวงพ่อใช้คำว่าติดจิตเป็นตัวคำว่าจิตเป็นตัวของพระอาจารย์หลวงพ่อก็คือมันเป็นเรื่องเป็นราวนั่นเองนะคะไม่มีอะไรก็คือแบบเห็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วหลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อก็บอกว่าจิตนะมันเป็นไปตามอารมณ์คือควบคุมไม่อยู่นั่นเองก็เลยเลื่อยเปื่อยนะคะ เพราะนั้นหลวงพ่อก็เน้นย้ำว่า คนนั้นก็เลยถามว่าแล้ววิธีแก้ทำยังไงพระอาจารย์หลวงพ่อก็บอกว่าก็ถามสิว่าใครคือผู้รู้นะคะ การทำสมาธิ ก็คือต้องถามถึงว่าใครคือผู้รู้นะคะการทำสมาธิเพื่อสะสมพลังจิตเท่านั้นถ้านั่งแล้วก็มีคนถามอีกนะคะเรื่องเกี่ยวกับความตึงความอะไรเงี้ยพระอาจารย์หลวงพ่อก็เลยตอบว่าถ้านั่งสมาธิแล้วเนี่ยถ้าเพ่ง หรือเร่งมันก็จะมีอาการตึงเครียดนะคะแต่ถ้าเรานั่งปกติเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะคะก็นั่งสบายๆแล้วก็ที่สำคัญเรียนกับพระอาจารย์หลวงพ่อต้องไม่เครียดนะคะ โอเคแล้วมีคนถามเรื่องฐานจิตที่แตกต่างนะคะฐานใหญ่ฐานเล็ก อันนี้พระ อาจารย์หลวงพ่อก็เลยตอบไว้นะคะว่า ฐานใหญ่เนี่ยมันคือมาจากอดีตที่แบบว่าเขามีบุญมามากพอแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็ คนที่มีฐานใหญ่เนี่ย ทำสมาธิกว่าจะเต็มเนี่ยมันยากเพราะมันเหมือนภาชนะมันใหญ่อะค่ะรองรับมันก็ต้องทำต้องใส่เยอะอะไรประมาณนี้ ทีนี้แต่คนที่ฐานใหญ่เนี่ยคือคนที่เป็นกำลังสำคัญนะคะที่จะช่วยคนอื่นได้มากกว่าส่วนฐานเล็กก็คือคนที่ทำสมาธิเนี่ยแล้วก็ได้เร็วกว่าสะสมพลังจิตได้เร็วกว่านะคะ โอเค แล้วก็มีคนถามพระอาจารย์หลวงพ่อเรื่องต่างประเทศเนาะว่าเขาเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเรียนจิตเรียนอะไรเงี้ยพระอาจารย์หลวงพ่อก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะ พุทธศาสนาหรือตะวันออกเราอ่ะก็เรียนเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าไม่ได้พูดเหมือนกันแค่นั้นเองแต่วิธีการทำงานหรือที่เรียนรู้เนี่ยมันก็คือเรื่องเดียวกันเช่นเรื่องของวิเคราะห์จิต ที่เขาพูดถึงเนี่ยหลวงพ่อก็บอกก็ไอ้วิเคราะห์จิตเนี่ยก็คือวิเคราะห์กิริยาที่พวกเราเรียนไปแล้วนั่นเองนะคะ โอเคเนี่ยนะคะ แล้วก็มีคนถามเรื่องกายหยาบกายละเอียดวิเคราะห์จุดดำแล้วหลวงพ่อก็เน้นเรื่องคนโกรธ กิริยาก็จะหน้าแดงจมูกแดงใช่ไหมคะหลวงพ่อเห็นพูดอย่างนั้นนะโอเคทีนี้มีเรื่องหนึ่งที่ป่าไม้กับภูเขาใช่ไหมคะป่าไม้กับภูเขาพระอาจารย์หลวงพ่อพูดว่าเดี๋ยวไปเจอตอนขึ้นดอย ทีนี้เนื่องจากดิฉันเป็นคน ที่เรียนรุ่นแรก นะคะในห้องเนี่ยในกลุ่มของกรุณาเนี่ยก็มีน้องที่ขึ้นดอยเหมือนกัน รุ่นเขา40กว่าก็เลยถามว่าตอนขึ้นดอยเป็นยังไงเขาก็บอกว่าขึ้น 4,000 คนอยู่บนดอยนะคะไม่เกี่ยวกับฐานซึ่งตอนนี้พี่ไม่รู้ละว่า ฐานอะไรเยอะแยะที่พี่ไม่เข้าใจนะคะเพราะสมัยพี่เนี่ยรุ่นแรกเนี่ยคือขึ้นไป200กว่าคน แล้วก็ คำว่าป่าไม้ภูเขาเนี่ยค่ะ คือทุกอย่างเนี่ยยังเป็นดิบๆหมดเลย ก็คือพระอาจารย์หลวงพ่อนำเนี่ยแล้วพวกเราก็เดินเนี่ยทุกคนต้องถือไม้เพราะว่าจะต้องกวัดแกว่งตลอดเวลาว่ามีสรรพสัตว์อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะมาแบ่งปันให้รู้ว่า รุ่นปัจจุบันเนี้ยก็คือ ความสบายอาจจะมากกว่าแต่รุ่นหนึ่งเนี่ยตอนที่ขึ้นไปอะค่ะโอเคนอนเต็นท์ละหนึ่งคนเหมือนกันแต่ว่าความเปล่าเปลี่ยวอะ มันมีมากอะแล้วมัน โหวงเหวงอะนึกออกไหมคะเพราะมัน ไม่มีใครเลยมีแต่กลุ่มเรานี่แหละนะคะแล้วก็เรื่องอาหารก็ไม่ทันเพราะว่า ตอนนั้นถนนยังไม่มีนึกออกไหมคะมันก็เป็นเส้นทางอะไรประมาณนี้ซึ่ง คือทุกอย่างมันคือสิ่งที่เราคนกรุงเทพไปเรียนรู้ใหม่หมดเลยแล้วขึ้นครั้งแรกเนี่ยคือเดือนธันวาก็คือหนาวมากเหมือนกัน เป็นอะไรที่แบบคนกรุงเทพไปเรียนรู้อะค่ะว่า ชีวิตในป่าใน ภูเขาในป่าไม้เนี่ยต้องอยู่ยังไงเพราะฉะนั้น ถ้าใครฟังเพลง อรุณทอแสง พระอาจารย์หลวงพ่อแต่งเพลงนี้เพราะว่า มันคือความแข็งแรงข้างในจริงๆที่จะต้องเดิน นะคะแล้วที่สำคัญก็คือจะรักกันคือจะดูแลซึ่งกันและกันเพราะว่าทุกคนเป็นเขาเรียกประสบการณ์ใหม่ทั้งหมดเลยก็ เลยจะค่อนข้างดูแลซึ่งกันและกันแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า สนุกมากๆเพราะว่าพระอาจารย์หลวงพ่ออยู่กับพวกเราตลอดเวลา ถามว่าทำไมพวกเรากลัวค่ะ เรื่องของเรื่องคือลูกศิษย์กลัว นะคะเวลาหมดและตัวใครตัวมันถ้าใครอยากฟังใหม่อีกก็นอกรอบนะคะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
สาธุ ก็ทุกท่านอนุโมทนาสาธุบุญโดยพร้อมเพรียงกันครับสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิความจริง เราได้บอกกันไว้แล้วนะอาจจะน่าจะลืมนะครับว่าระฆังสัญญาณ เตือนครั้งที่หนึ่งหมายถึงเวลาเหลืออยู่5 นาทีนะครับ ครับไม่เป็นไรครับผม พอหลุดไปแล้วน่าจะหาที่ต่อไม่เจอนะครับดังนั้นคงต้องนอกรอบแล้วนะครับมา ครับผม ในลำดับต่อไปครับผมเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับที่จะได้ออกมาเป็นผู้นำเสนอเกี่ยวกับการสรุปหัวข้อบรรยายในวันนี้ ว่าด้วยหัวข้อที่ 1.1.05 อากาศหนาวร้อนครับขอเชิญครับ
ขอกราบนอบน้อมพระอาจารย์หลวงพ่อนมัสการพระอาจารย์ แล้วก็สวัสดีกัลยาณมิตรผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับ ผมเป็นตัวแทนกลุ่มที่1มาสรุปหัวข้อ 1.1.05 อากาศหนาวร้อน หลวงพ่อได้พูดว่าพระอาจารย์หลวงพ่อได้กล่าวว่าอากาศมีอยู่2อย่างคืออากาศภายในและอากาศภายนอก ซึ่งทั้งสองอย่างมีความสำคัญไม่ยิ่งไปกว่ากัน ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ปกติก็จะกระทบกระเทือนถึงใจได้ เมื่อใจกระทบแล้วก็เป็นการยากในการทำสมาธิ ท่านได้ยกตัวอย่างในสมัยพุทธกาลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงทรมานพระวรกายโดยการกั้นลมหายใจเพื่อให้หมดกิเลส จนสุดท้ายท่านเกือบไม่ได้หายใจจนหมดสติ สุดท้ายท่านก็ละเว้นซึ่งวิธีการนี้เสีย เพราะเป็นการทำร้ายพระวรกายและไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นคนทำสมาธิจึงต้องอาศัยอากาศที่สมดุลกันทั้งอากาศภายนอกและอากาศภายใน การหายใจต้องใช้แรงดันเข้าแรงดันออก ซึ่งแรงดันนี้จะมีตลอดอายุไขที่เรามีชีวิตอยู่ แรงดันอันนี้ต้องมีแรงไม่งั้นลมหายใจจะไม่เข้าจะไม่ออก คนทำสมาธิจะรู้ได้ว่าแรงดันเริ่มน้อยลง เพราะความคิดนึกปรุงแต่งหดตัว อุปทานเริ่มน้อยลงไป การทำสมาธิช่วยให้แรงดันหายใจเข้าออกได้สะดวก ยืดยาวได้ออกไปอีก พระอาจารย์หลวงพ่อได้กล่าวว่าถ้าหากผู้ใดสามารถบรรลุอิทธิบาทสี่ได้ ทำให้สำเร็จการหายใจจะมีความเบา และยืดชีวิตให้ยืนยาวได้อีกหลายร้อยปี อากาศเป็นคุณและโทษ อุตุสัปปยะ อุตุหมายถึงอากาศ สัปปยะหมายถึงสบาย ถ้าอากาศหนาวเกินไปหรือร้อนเกินไปอาจทำให้เกิดทุกขเวทนาจนถึงแก่ความตายได้ อากาศมีส่วนสนับสนุนในการทำสมาธิที่ดี ตรงนี้พระอาจารย์หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างของความเวิ้งว้างในหุบเขา ที่มีความสงบที่มีความสำคัญที่พระจะต้องไปจำพรรษาในทุกๆฤดูกาล ถ้าอากาศร้อนเกินไปสมควรที่จะต้องใช้เครื่องปรับอากาศให้เย็น หนาวเกินไปก็สมควรจะใช้ฮีตเตอร์ทำให้อบอุ่น เพื่อไม่ให้กระสับกระส่ายและไม่อึดอัด อากาศภายนอกและอากาศภายในมีความสำคัญกันที่เหมาะสม ต้องดีด้วยกันทั้งสองอย่าง คนที่ทรมานตนโดยใช้การวิธีการขาดอากาศ อาจจะได้ผลในช่วงแรกๆ แต่ไม่ถาวรนัก เพราะเป็นการตรากตรำของอากาศที่ไม่สมดุล สุดท้ายจะทำให้ร่างกายชำรุดและเสื่อมโทรม เมื่อร่างกายชำรุดและเสื่อมโทรมจะทำให้สมาธิก็ไปไม่ไหวเช่นกัน ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ทรงละวิธีการทรมานตัวเองโดยวิธีดังกล่าว กลับมาบำรุงร่างกายให้สมบูรณ์ อากาศทำให้มนุษย์มีชีวิต สิ่งที่บ่งบอกถึงการมีชีวิตคือการหายใจเข้าออกตลอดเวลา การหายใจทำให้เอาอวัยวะในร่างกายไม่เน่าเสีย การทำสมาธิทำให้เกิด จิตเงียบทำการฟอกอากาศในใจ ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นเข้าถึงความสงบปล่อยวางได้เกิดความเบา เมื่ออากาศเกิดการขัดข้องทำให้มีอาการแสดงออกมาคือหน้าแดงหรือเกิดอาการโมโหหายใจติดขัด เกิดอากาศเป็นพิษเกิดอากาศวิปริตเสียหาย อารมณ์ความเครียดเราจึงต้องรู้จักผ่อนปรนให้เข้าใจตนเองให้ดีไม่ใช่ให้เกิดอารมณ์นั้นอยู่ล่ำไป มนุษย์จึงต้องมีสมาธิสมาธิจะบำรุงเลี้ยง อากาศภายในร่างกายของเรา มนุษย์ในปัจจุบันตั้งองค์กรรณรงค์ป้องกันมลพิษอยู่มากมายซึ่งมลพิษนี้มนุษย์ก็เป็นมนุษย์เองที่เป็นผู้สร้างขึ้น แต่มลพิษในร่างกายก็มีความสำคัญไม่แพ้ไปกว่ามลพิษภายนอก แต่ในส่วนมลพิษในร่างกายนี้กลับยังไม่มีการรณรงค์ ถ้ามลพิษนี้มากเกินไป อาจ มากเกินไปจนทำให้มนุษย์ขาดสติสัมปชัญญะ ขาดการยับยั้งชั่งใจซึ่งสุดท้ายแล้วอาจจะก่อให้เกิดสงครามโลกหรือสงครามศาสนาได้การที่เราจะระงับมลพิษในตัวเองก็ต้องอาศัยสมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อจึงได้มีการก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุปัสสนา เป็นการผลิตครูสมาธิเพื่อเป็นครูสมาธิสอนไปสอนครูหนึ่งคนสามารถสอนคนได้100คนครู500คนก็สามารถสอนคนได้50,000คน การทำสมาธิควรหาวิธีการง่ายๆสามารถทำได้ทุกคนทุกชาติทุกศาสนาเพื่อให้นำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคม อากาศหนาวเกินไปร้อนเกินไปทำให้เสียสุขภาพก็ต้องใช้แอร์หรือฮีตเตอร์เข้ามาช่วยเพื่อให้เกิดสุขอนามัยที่ดีเหมาะสมดังนั้นการลงทุนเพื่ออากาศที่เหมาะสมมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะเมื่อจิตเราไม่สงบ ก็จะหาความสุขได้อย่างไรความสุขเกิดขึ้นที่ใจเมื่อใจว้าวุ่นไม่สงบก็จะไม่มีความสุข ผู้ที่เข้าใจเรื่องนี้จึงควรปรับอากาศให้เหมาะสมนั่นเองขอบคุณครับ
ครับทุกท่านก็มากราบ สาธุพร้อมเพรียงกันครับ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ ครับสำหรับ การสรุปประจำวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ แต่ละกลุ่มก็มี ลีลามีสำนวนเฉพาะตัวที่แตกต่างกันนะครับ ตามแต่ละสไตล์แต่ละคนที่จะถนัดนะครับ เราทำให้เราได้เห็นนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้กล้ามีเวทีที่กล้าแสดงออกนะครับได้ออกมาสรุปในส่วนของข้อมูลต่างๆให้ เพื่อนๆผู้ปฏิบัติธรรมได้ฟังกันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับใน ส่วนของ กิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมการตอบคำถามนะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับก็มี คำถามที่ส่งกันเข้ามานะครับสำหรับท่านผู้ใดที่ มีคำถามนะครับสามารถส่งได้หรือยังไม่ได้ส่งมีไหมครับ สามารถส่ง ที่ท่าน